Sequence ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า find the value of m ค่ะ in the arithmetic sequence ก็คือไอตัว sequence ชุดนี้มันเป็น arithmetic sequence เนาะเด็กๆสังเกตดูค่ะ m มันอยู่ตำแหน่ง first term หรือเรียกว่า u1 มันไม่รู้ว่าคือเลขอะไรนะ เดี๋ยวเราจะไปหากัน เขาบอกsecond term มาค่ะ ว่าตรงกับเลข 13 อ่ะโอเค แล้วเสร็จแล้วเขาบอกอะไรกับเราอีก เขาบอกว่า third term เนี่ยมันคือ 3m ลบ6นะ กลายเป็นว่า m มันอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วก็อยู่ตำแหน่งนี้ มันคืออะไรหลักในการหาจะหามันได้ยังไงใน part นี้ค่ะ ด้วยความที่เขาบอกว่ามันเป็น arithmetic sequence นะ ฉะนั้นนะคะครูจะขอเขียนแบบให้เห็นชัดๆ m 13 3m ลบ6ตามลำดับไปเป็นแบบนี้เนาะ สิ่งที่ครูจะพูดออกมาก็คือว่า m เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น first term ใช่ไหมคะ ครูขอเขียนให้มันเห็นเป็นลำดับที่ชัดขึ้น13เนี่ยเป็น second term แล้วก็ 3m ลบ6เป็น third term แบบนี้นะ ครูจะทำแบบนี้ค่ะ ด้วยความที่โจทย์เขาบอกเราว่ามันเป็น arithmetic sequence พอมันเป็น arithmetic sequence เนี่ย สิ่งที่รู้ก็คือ u 2กับ u 1มันต่างกันเป็นตัวที่เรียกว่า common difference ซึ่งมันห่างกันอยู่เป็น d ค่ะ u 2กับ u 3ก็ห่างกันอยู่เป็น common difference ก็คือ d เอ๊ะ แล้ว common difference มันหมายถึงว่าหายังไงอ่ะ ครูขอใช้เป็นสีม่วงแทน d ตัวแรกแต่จริงๆมันคือตัวเดียวกันเนาะ แต่ครูกำลังจะมาเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะ การหา d อ่ะมันคือเอาเทอมทางขวาหารด้วยลบด้วยเทอมทางซ้าย ในที่นี้ก็คือ u 2ลบ u 1นะ คู่แรกนะคะ และทีเนี้ย u 2ของเรามันตรงกับ 13 ลบ u 1ของเรามันตรงกับ 10 เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย อันที่ 2 ครูขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน สีฟ้า d ครูบอกว่าครูใช้มองให้มันเป็น u 3ลบ u 2แล้วกัน แต่จริงๆแล้วทั้งคู่ d มันคือเท่ากันเพียงแต่ว่าเรากำลังจะเล่นเป็น equation เกิดขึ้น u 3คือ 3m ลบ6ค่ะ แล้ว u 2ล่ะคือ 13 ลบต่อไปเลยเป็นแบบนี้ เขียนให้มันชัดๆกว่านี้หน่อยสิ มันคือ 3m ลบ19 แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็โจทย์เขาบอกกับเรามันเป็นสิ่งที่ต้องรู้ว่า arithmetic sequence น่ะ d มันต้องเท่ากัน แสดงว่าถ้า d เท่ากันแสดงว่า 13 ลบ m กับ 3m ลบ19 มันต้องมีค่าเท่ากันเนาะ เราจะเอาตัวนี้ละค่ะ ไปตั้งเป็น equation ให้มันแก้เพื่อหา m ออกมา อ่ะ ครูจะมาทำให้เราเห็นเป็นชัดๆนะ ครูจะเขียนเป็นแบบนี้นะคะ 13 ลบ m เท่ากับ 3m ลบ19 ครูย้าย m ไปอยู่ข้างเดียวกันค่ะ จากลบย้ายไปบวกกลายเป็น 3m บวก m กลายเป็น 4m จากลบ 19 ลบย้ายมาบวก 13 บวก 19 คือ 32 ค่ะ m ล่ะ 4 คูณย้ายไปหาร m มีค่าเป็น 8 ซึ่ง m เนี่ยตำแหน่งของมันนะคะเนี่ยนอกจากมันจะเป็นสิ่งที่เขาถามแล้วว่า m คืออะไรตำแหน่งของ m ด้านไปเป็น first term ด้วยมันก็ตรงกับเลข 8 เช่นกันนะคะโอเคค่ะครูฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ